Toyota Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า คือการปฏิวัติใหม่ในโลกของยานยนต์เพื่อการเกษตรที่รวมความแข็งแกร่งของรถกระบะเข้ากับความสามารถของแทรกเตอร์ในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน การออกแบบของรุ่นนี้ได้รับการยกระดับทั้งในด้านความทนทาน ความคล่องตัวและประสิทธิภาพการใช้งานบนทุกสภาพพื้นดิน เพื่อรองรับทั้งงานหนักในไร่นาและการเดินทางบนท้องถนนทั่วไป ในปี สองพันยี่สิบห้า Toyota ได้พัฒนา Hilux Tractor โดยเน้นให้ตอบสนองกลุ่มผู้ใช้งานในภาคการเกษตรที่ต้องการทั้งความอเนกประสงค์และความทนทาน ตัวรถยังคงพื้นฐานจากแพลตฟอร์มของ Toyota Hilux รุ่นมาตรฐานแต่มีการปรับโครงสร้างเพื่อให้รองรับการใช้งานทางการเกษตร เช่นการลากจูงอุปกรณ์พ่วงและการทำงานในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ภายนอกของ Hilux Tractor โดดเด่นด้วยความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถที่มากขึ้น การใช้ยางลุยแบบพิเศษเพื่อให้สามารถวิ่งผ่านพื้นที่โคลนหรือดินอ่อนโดยไม่ติดขัด กระจังหน้าแบบใหม่มีความแข็งแรงและเพิ่มการระบายอากาศให้กับเครื่องยนต์ มีการติดตั้งไฟหน้าแบบเลดที่ให้ความสว่างมากขึ้นเพื่อใช้งานในช่วงเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่มีหมอกหนา ช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สามารถรับน้ำหนักอุปกรณ์ทางการเกษตรและมีความมั่นคงแม้ใช้บนถนนขรุขระ ภายในห้องโดยสาร Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายของรถยนต์นั่งกับฟังก์ชันการควบคุมของแทรกเตอร์แบบมืออาชีพ เบาะนั่งหุ้มวัสดุกันน้ำพร้อมระบบกันสะเทือนในตัว ช่วยให้คนขับสามารถทำงานเป็นเวลานานโดยไม่เหนื่อยล้า มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลพร้อมระบบนำทาง จี พี เอส สำหรับการกำหนดเส้นทางในไร่นาระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยควบคุมอุณหภูมิในห้องโดยสารอย่างสม่ำเสมอ Hilux Tractor ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้าและแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการลากจูงอุปกรณ์หนักได้อย่างสบาย ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์ช่วยให้ควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพพื้นที่ พร้อมโหมด Power และ Eco ที่ช่วยปรับกำลังตามลักษณะงานให้เหมาะสม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hilux Tractor คือระบบไฮดรอลิกที่ติดตั้งอยู่ด้านท้ายรถ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์การเกษตรได้หลากหลาย เช่นผานไถหัวหมุนเครื่องพ่นยาฆ่าแมลง และอุปกรณ์หว่านปุ๋ยระบบไฮดรอลิกสามารถปรับระดับแรงดันได้ผ่านหน้าจอภายในรถ โดยไม่จำเป็นต้องลงจากรถเพื่อปรับด้วยมือ ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี รวมถึงมีถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งรอบห้องโดยสารกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การถอยรถหรือการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พ่วงทำได้ง่ายและแม่นยำมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด Hill Descent Control ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนพื้นที่ไม่เรียบ รถรุ่นนี้ยังรองรับเทคโนโลยี Smart Farming โดยมีระบบเชื่อมต่อ ไอ โอ ที เพื่อส่งข้อมูลการทำงานแบบเรียลไทม์ไปยังแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของผู้ใช้ เช่นปริมาณน้ำมันสถานะเครื่องยนต์ระยะเวลาทำงานและตำแหน่ง จี พี เอส เพื่อการจัดการฟาร์มอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบนี้สามารถสั่งเปิดหรือปิดการทำงานของรถจากระยะไกลได้อีกด้วย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริง และด้านหลังแบบแหนบแผ่นซ้อนเสริมพิเศษ ช่วยรับน้ำหนักบรรทุกมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม และสามารถลากจูงได้สูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ทำให้เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการขนส่งผลผลิตหรือเครื่องมือขนาดใหญ่ในคราวเดียว ความสามารถในการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคือหัวใจหลักขององค์การออกแบบรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหนักพื้นดินแฉะหรือสภาพทางที่ขรุขระ Toyota Hilux Tractor ก็สามารถฝ่าไปได้อย่างมั่นใจโดยมีระบบป้องกันน้ำเข้าเครื่องยนต์และกล่องควบคุมไฟฟ้า พร้อมการซีลรอบตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อกันฝุ่นและน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ การบำรุงรักษาก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ Toyota ให้ความสำคัญด้วยโครงสร้างเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาให้เข้าถึงจุดบำรุงรักษาได้ง่าย เช่นกรองน้ำมันเครื่องกรองอากาศและหม้อน้ำเพื่อให้เกษตรกรสามารถดูแลเบื้องต้นได้ด้วยตนเองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งศูนย์บริการทุกครั้ง Toyota ยังมอบการรับประกันคุณภาพให้กับ Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า ครอบคลุมระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน ไมล์และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ผู้ใช้งานอุ่นใจในทุกสถานการณ์ ราคาของ Toyota Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถและฟังก์ชันที่ได้รับ ถือว่าเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวสำหรับภาคเกษตรกรรมยุคใหม่ หากคุณคือผู้ที่มองหารถแทรกเตอร์ที่มีความแข็งแรง ใช้งานง่ายประหยัดน้ำมัน และสามารถเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ Toyota Hilux Tractor ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะ แต่มันคือเครื่องมือในการพัฒนาอนาคตของเกษตรกรไทย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม Drive Vision ช่องที่รวมทุกเรื่องของยานยนต์เพื่อชีวิตที่คล่องตัวและอนาคตที่ยั่งยืน